เรียนนายกเทศมนตรีเมืองและควบคุมโรคติดต่อในโรงเรียน ขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรี เมืองสัตหีบที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี พัฒนาการและสุขภาพโดยรวมของเด็ก การป้องกันและควบคุมโรคติดต่อในโรงเรียนจากโรคติดต่อต่างๆในโรงเรียนที่มีเทศบาลเมืองสัตหีบรวมผู้เข้ารับการอบรม จำนวนห้า
เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ อบรมเครือข่ายป้องกันและควบคุมโรคติดต่อในโรงเรียนในวันนี้ จากจากคำกล่าวรายงานท่านทั้งหลายคงทราบว่าโรคระบาดและ เผยต่อไปเผยแพร่ต่อไป อบรมที่ท่านสามารถนำความรู้ในโรงเรียนและในสังคมต่อไปบัดนี้เริ่มดีครับ
บาลท่านได้ให้เกียรติมาในร่วม ท่านรองนายกเทศมนตรี ก็กิจกรรมนี้ขอเรียนเชิญท่านรองไปที่ด้วยนะคะ ท่านที่ปรึกษาด้วยค่ะ
ของของไป เดี๋ยวนิดนึง นั่งลงดีกว่าพี่ฝนนั่งลงค่ะย่อย่อตัวค่ะ ย่อตัวนิดนึงค่ะคุณหมอก็เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญนะคะ หนึ่งสองสาม อยู่ตรงอ่าเป็น บ้านรักตรงเขาเอกเขาหมอนไหมคะเอกธานีเป็นเอกธานีตรง ร่วมใจไหมคะ แล้วปัญญาก็จะทานหมูแปดมองหน้านะคะต่อไปโรงเรียนมาริวิทย์ค่ะมาริวิทย์มาริวิทย์สามท่านข้างหน้านะคะมาริวิทย์ก็จะเป็น ร่วมฤดีค่ะร่วมฤดี ร่วมฤดีสองสองท่านนะคะคุณครูมองคุณครูด้วยค่ะ
ช่วงเก้าโมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเสียงปรบมือให้กับน้องขจรพงษ์ด้วยค่ะ
ก็นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการนะครับ ตอนนี้ก็ พอดีตัวนี้ได้รับงานเกี่ยวกับงานควบคุมโรคติดต่อนะครับ ก็ทำงานมาตอนนี้ก็ ก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากเทศบาลเมืองสัตหีบนะครับ ได้รับเชิญมาเป็นวิทยากรนะครับ เรื่องนะครับการอบรม แล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับผม ตรงนะนะครับ